โอ้โห นาทีนี้ต้องบอกว่าไม่มีอะไรจะร้อนแรงไปกว่าหุ้น Amazon อีกแล้วล่ะครับ ที่เพิ่งจะทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาลไปหมาดๆ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือไม่ก็ตามนะครับ ปรากฏการณ์นี้น่าสนใจมากๆเลย ในการนำเสนอชุดนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า อะไรคือพลังที่ส่งให้ยักษ์ใหญ่รายนี้ทะยานขึ้นไปได้ขนาดนี้ ทีนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมหุ้นถึงพุ่งขนาดนี้ ซึ่งคำตอบทั้งหมดนะครับ ซ่อนอยู่ในรายงานผลประกอบการไตรมาสล่าสุด ที่สร้างเซอร์ไพรส์ไปทั่วทั้งวงการเลย เดี๋ยวเรามาแกะรอยไปพร้อม ๆ กันครับ และนี่แหละครับ ผลที่ตามมาทันทีหลังประกาศงบ ปึ้ง หุ้นดีดขึ้นไปเลย 13%ในเวลาแป๊บเดียว คือมันเป็นผลมาจากรายงานผลประกอบการที่ต้องใช้คำว่า ดีเกินคาดไปมากจริง ๆ ครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมตลาดถึงได้ตื่นเต้นกันขนาดนี้ เราต้องไปเจาะลึกดูตัวเลขกันก่อนเลย ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้าง เริ่มกันที่รายได้ก่อนเลย แค่ไตรมาสเดียวนะครับ Amazon ทำเงินไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ 180,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือไม่ใช่แค่โตขึ้น 13%จากปีก่อนนะ แต่มันยังสูงกว่าที่นักวิเคราะห์เก่งๆ คาดกันไว้อีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อน รายได้ว่าพีคแล้วใช่ไหมครับ มาเจอตัวนี้ก่อนกำไรสุทธิครับ โตขึ้นมาถึง 38%โอ้โห นี่แหละครับคือตัวเลขที่ทำให้นักลงทุนตาลุกวาวกันเลย เพราะมันบอกชัดๆเลยว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้แค่ขายของได้เยอะขึ้นนะ แต่บริหารเก่งขึ้นทำกำไรได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ดูภาพนี้สิครับ ชัดเจนมากเลย จะเห็นว่าไอ้แท่งการเติบโตของกำไรเนี่ย มันสูงกว่าแท่งการเติบโตของรายได้แบบคนละเรื่องเลย นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด Amazon ไม่ได้แค่ตัวใหญ่ขึ้น แต่ข้างในน่ะแข็งแกร่งและทำกำไรได้ดีขึ้นแบบสุดๆ และหนึ่งในพระเอกของงานนี้ที่ทำให้ทุกอย่างมันสุดยอดขนาดนี้ ก็คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Amazon Web Services หรือ AWS ครับ จากที่เคยเป็นตัวที่ทำให้นักลงทุนแอบหวั่นๆนะ ตอนนี้กลายเป็นดาวเด่นของงานไปเลย คือถ้าใครตามข่าวช่วงก่อนหน้านี้ จะเห็นว่าหลายคนเริ่มเป็นห่วงว่า เอ๊ะ AWS มันเริ่มโตช้าลงหรือเปล่า แต่ไตรมาสนี้ครับ พลิกเกมเลย เหมือนกับว่า AWS กลับไปติดเทอร์โบอีกรอบ ซึ่งแน่นอนว่าพลังขับเคลื่อนสำคัญก็คือการมาของ AI นี่แหละครับ ที่ทำให้ความต้องการใช้คลาวด์มันพุ่งกระฉูดแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ไทม์ไลน์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ คือจากช่วงก่อนๆที่การเติบโตมันดูแผ่วๆลงไป Amazon เขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะ เขาไปลงทุนหนักมากในเชิงกลยุทธ์ด้าน AI ไม่ว่าจะเป็นการไปจับมือกับบริษัท AI เก่งๆ อย่าง Anthropic หรือแม้กระทั่งการพัฒนาชิป AI ของตัวเองที่ชื่อ Trainium 2 แล้วผลลัพธ์ของการลงทุนพวกนี้ล่ะครับ ที่มันมาระเบิดเป็นการเติบโตที่เราเห็นกันในวันนี้ และนี่คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ครับ AWS โตถึง 20%ในไตรมาสเดียว ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่เร็วที่สุดในรอบเกือบ 3 ปีเลยนะครับ ตัวเลขนี้มันเหมือนเป็นคำตอบที่ดังและชัดเจนมาก สยบทุกข้อกังขาของนักลงทุนไปเลย โอเค ทีนี้หลังจากที่เราลงลึกเรื่องตัวเลขกันไปแล้ว เรามาถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือพิมพ์เขียวแห่งอนาคตที่ Amazon กำลังวาดอยู่ ซึ่งต้องบอกว่านี่แหละคือรากฐานของความสำเร็จทั้งหมดเลย หนึ่งในแผนการที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานสุดๆ ของ Amazon เลยก็คือ การสร้างคลังสินค้าที่ใช้หุ่นยนต์ทำงานทั้งหมดครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คลังสินค้าที่ทำงาน 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ ไม่มีหยุด ไม่มีพัก ไม่มีลาป่วย ไม่มีประท้วงหยุดงาน โอ้โห นี่มันคือการปฏิวัติที่จะลดต้นทุนการดำเนินงานได้แบบมหาศาล แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพไปอีกระดับเลย แล้วเรื่องชิป AI นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่กลยุทธ์ของ Amazon นี่ฉลาดมากครับ คือเขาไม่ได้คิดจะไปแข่งกับเจ้าตลาดอย่าง NVIDIA แบบตรงๆ นะครับ แต่เขากำลังสร้างทางเลือกให้กับลูกค้า คือยังเป็น partner ที่ดีกับ NVIDIA ซื้อชิปเขาอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็พัฒนาชิปของตัวเองที่ชื่อ Trainium 2 ขึ้นมา ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมมาก ในราคาที่ถูกกว่า 30-40%นี่แหละครับคือการสร้างความได้เปรียบที่ไม่มีใครเหมือน และถ้าอยากจะเข้าใจทิศทางของ Amazon จริง ๆ นะครับ เราต้องมองให้ลึกไปถึงวิธีคิดและปรัชญาของคนที่เป็นกัปตันเรือลำนี้ นั่นก็คือ CEO Andy Jassy ครับ เพราะวิสัยทัศน์ของเขานี่แหละที่กำหนดทุกอย่าง คำพูดนี้ของ Andy Jassy น่าสนใจมากครับ ที่เขาบอกว่าเรากำลังกลับไปทำงานเหมือนตอนเป็นสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันทำให้เราเห็นภาพข่าวการปลดพนักงานครั้งใหญ่ในอีกมุมหนึ่งเลย คือมันไม่ใช่สัญญาณว่าบริษัทมีปัญหาทางการเงินนะ แต่มันคือการผ่าตัดใหญ่เพื่อปรับโครงสร้าง ให้องค์กรที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ กลับมาฟิต กลับมาเคลื่อนไหวได้เร็วเหมือนสตาร์ทอัพอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ก่อนจะไปดูตัวเลขที่น่าทึ่งอีกตัวหนึ่ง ขออธิบายคำว่า backlog สั้นๆ ก่อนนะครับ พูดง่ายๆเลยมันก็คือยอดสั่งซื้อล่วงหน้าครับ เป็นมูลค่าของสัญญาทั้งหมดที่ลูกค้าเซ็นแล้ว แต่ Amazon ยังไม่ได้ส่งมอบบริการให้ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นตัวการันตีรายได้ในอนาคตของบริษัทนั่นเอง และนี่คือตัวเลข backlog ของ AWS ครับ มากกว่า 2 แสนล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่คือตัวเลขที่การันตีรายได้ในอนาคตแบบแน่น ๆ เลยนะครับ และที่มันพีคไปกว่านั้นก็คือแจสซี่เขายังบอกอีกว่า แค่เดือนตุลาคมเดือนเดียวนะ ได้สัญญาใหม่เข้ามามากกว่ายอดรวมของไตรมาส 3 ทั้งไตรมาสซะอีก นี่มันคือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่าธุรกิจกำลังโตเร็วขนาดไหน เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาหลายมุมแล้ว ทีนี้เรามาลองประกอบภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อมองไปข้างหน้ากันดีกว่า ว่าเส้นทางของ Amazon ต่อจากนี้จะเป็นยังไง นี่คือ 4 เสาหลักของการเติบโตในอนาคต ที่สรุปกลยุทธ์ของ Amazon ได้ดีที่สุดครับ 1. ยังคงเป็นผู้นำด้าน AI และคลาวด์ต่อไป 2. พัฒนาคลังสินค้าอัตโนมัติให้สมบูรณ์แบบ 3. ธุรกิจโฆษณาที่โตวันโตคืน และ 4. การบุกตลาดบริการส่งของชำให้หนักขึ้น ทั้งหมดนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่นักลงทุนเขาจับตาดูกันอยู่ แล้วนอกจาก 4 เสาหลักนั้นนะ มันยังมีสัญญาณดีๆ ในส่วนอื่นๆ อีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายในต่างประเทศที่โตดี รายได้จากโฆษณาที่โตแบบก้าวกระโดด หรือแม้แต่กระแสเงินสดที่ยังแข็งแกร่งมากๆ ทั้งๆที่ลงทุนเรื่อง AI ไปเยอะ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า Amazon ตอนนี้แข็งแกร่งรอบด้านจริงๆ ไม่ได้พึ่งพาแค่ธุรกิจเดียว และทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆ คือด้วยผลประกอบการที่มันสุดยอดขนาดนี้ ด้วยกลยุทธ์ที่ชัดเจนและกำลังเดินหน้าเต็มกำลัง แล้วยังมี AI เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ทรงพลัง มันเป็นไปได้ไหมครับว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี่ อาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นของยุคทองครั้งใหม่ของ Amazon ก็ได้